การห้อยพระต้องศรัทธาถ้าห้อยพระไม่ศรัทธาไม่ควรห้อยเพราะไม่มีประโยชน์กับตัวคุณเลย พระเครื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่มีมูลค่าที่กำหนดอยู่ที่ความพอใจแต่พระเครื่ององค์สำคัญสำคัญที่มีจำนวนจำกัดแลกที่ดินได้แลกบ้านได้ แลกเพชรนินจินดานาฬิกาถ้าอยากได้มีมูลค่าเพิ่มเปลี่ยนเป็นเงินได้ ถูกที่ถูกทางมาตรฐานสากล มีมูลค่าเพิ่มแน่นอนอย่างเช่นชุดเบญจภาคีราคาไม่มีกำหนดไม่มีตายตัวล่าสุดเนี่ยผมบอกผมได้ราคาแล้วเขายังไปถึง10 ล้านได้อะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยพอเข้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเราเป็นคนไม่มีเงินเรามีพระสะสมไว้ผมจะมีสมเด็จวัดบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายมีพระนางพญาและก็มีสมเด็จจิตรลดาเป็นพระที่ผมชอบมากแล้วก็ห่วงมากคือจะเก็บพระแบบรูปแบบสวยสมบูรณ์ไว้แต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพลูกก็จะต้องมาอยู่กรุงเทพด้วยมาเล่าเรียนด้วยก็เลยต้องเอาพระองค์นี้แลกบ้านหลังแรกพระ3 องค์เนี่ยผมได้แค่4 ล้านบาทเท่านั้นเองผมยังต้องเอาเงินสดเพิ่มให้เขาอีก2.5 ล้านนะ เชื่อไหมว่าพระทุกวันเนี่ยพระของผมองค์เดียว4 ล้านนะ ถ้าเราเก็บยันทุกวันนี้มูลค่ามันก็จะมากกว่าบ้านหลังที่เราอยู่ปัจจุบันถ้าสะสมวัตถุมงคลหรือพระเครื่องถูกที่ถูกทางมาตรฐานสากล มีมูลค่าเพิ่มแน่นอน อย่างไอ้ไข่ผมพูดกับคนไปเป็นล้านคน คนที่ขอไม่ได้นี่เขาไม่ออกมาพูดว่าเฮ้ยกูไปขอแล้วไม่ได้แต่คนที่ไปมาโอ้ยนี่กูสำเร็จนี่กูถูกหวยนี่ขอแบบนี้ได้ ดีนอกเราจะเห็นผู้คนศรัทธาเลื่อมใสไปกันเยอะนี่ดีนอกดีในคือความขลังหรือความศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีจริงอย่างนครเนี่ยก็ทำให้คนไปเนี่ยสร้างธุรกิจไปรถหรือว่าไปเครื่องก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ถือว่านครเนี่ยมีของดีนอกจากหลักเมืองแล้วมีจตุคามแล้วตอนนี้มีไอ้ไข่อีกจังหวัดอื่นเขาก็มีพระมีอะไรที่คู่บ้านคู่เมืองอ่ะแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็มีความศรัทธาเกิดอยู่เก่าแก่เป็นตำนานเล่าขานกันมาจนปัจจุบัน ถ้าศรัทธาจะเกิดการห้อยพระต้องศรัทธาถ้าห้อยพระไม่ศรัทธาไม่ควรห้อยเพราะไม่มีประโยชน์กับตัวคุณเลย การนับถือพระการใช้วัตถุมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเราและครอบครัวนะ เป็นเรื่องที่ดี แต่คุณต้องมีศีลมีธรรมในการดำรงชีวิตหรือว่าอาชีพคุณต้องซื่อสัตย์จะมีแต่ความเจริญหนุนนำให้เราประสบความสำเร็จครับ เราชอบอะไรเราถามตัวเราเองก่อนที่จะห้อยพระนะฮะ เราอยู่ในวงการมาประมาณ30 กว่าปีเนี่ยนะครับจะเรียนรู้เรื่องราวพระเครื่องมาเยอะแล้วก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนในวงการจะต้องนึกถึงชื่อผมอยู่ตลอดเหมือนเราให้ความกระจ่างผู้ที่สนใจวัตถุมงคลนักสะสมพระเครื่องของเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ทุกวันนี้ มาเปิดเป็นสถาบันเอง มีผู้รอบรู้ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเชี่ยวชาญมาร่วมกันทำธุรกิจเรื่องพระเครื่องเขาอยากได้ของแท้เขาอยากได้ยังไงเขาต้องมีใบรับรองไปพระโดดๆเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นแล้วนะคนต่างชาติก็ต้องมีการใบรับรองแล้วมีใบ cer ออกให้ใบ cer ผมเนี่ย ข้อสำคัญที่สุดเป็นแห่งแรกของเมืองไทย ใบ cer ของผมมีฮอลโลแกรมการปลอมมี QR code สามารถเข้าไปดูพระแต่ละองค์ว่าเป็นพระอะไร เป็นเจ้าของคือใคร ปึ๊บ จะง่ายมากแล้วก็ แม่มันพรีเมียมมากนะ เนี่ยก็จะบ่งบอกถึง พระเนี่ยชุดเบญจภาคีพระรอดกูวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่จะบอกเลยนะเนื้อดินจังหวัดลำพูน เนี่ยเจ้าของก็จะเป็นสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยถ้าเป็นชื่อของเจ้าของก็จะเป็นชื่อนั้นถ้าเกิดบัตรปลอมแปลงได้พระจะแท้ได้ยังไงคุณจะเชื่อใจได้ยังไงเพราะฉะนั้นความมาตรฐานที่ออกไปสู่พี่น้องประชาชนนักสะสมเนี่ยจึงเชื่อถือและศรัทธาของสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยแห่งนี้ เล่นพระต้องสะอาดแล้วคนที่เล่นพระต้องซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นคนที่อยากได้พระจากผมเนี่ยจะเข้าใจฮะเพราะนานๆออกมาทีเนี่ยเราต้องบุกซื้อด้วยแหมแลกด้วยมาหา บอกพระเขาเก๊ต้องบอกด้วยว่าเก๊อย่างไรแท้ตรงไหน อย่างผมเนี่ยชื่อเสียงไม่ได้ทำมาวันเดียวลำแข้งล้วนๆเลยนะ ไม่มีฝีมืออยู่ตรงนี้ไม่ได้ ซื้อพระผิดราคาก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะประกอบอาชีพเนี้ย ไม่สามารถเรียนได้ แต่สามารถหาตัวอย่างดีๆได้ กล้องนี่เลนเป็นหินญี่ปุ่นทำเขาเรียกกล้องไซส์มีไซส์ดำกับไซส์เทา ตัว100,000 กว่าสมบูรณ์นี่ผมใช้มานาน เนี่ยการส่องพระเนี่ยถ้ากล้องดีเนี่ย มันก็จะให้เราเนี่ย ดูพระได้ชัดดูมวลสารดูพิมพ์ดูจุดต่างๆของพระเนี่ยจะได้ชัดเจน เห็นเชื้อโรคในเล็บเลยเนี่ยเวลาดู เนี่ยไปหยิบอะไรมาติดอยู่ เขาบอกว่าอย่าซื้อพระเมื่อพบค่ำอย่าลูบคลำพระถูเหงื่ออย่าเชื่อหูจงเชื่อตา เล่นแร่แปรธาตุถูไปถูมาผ้าขาดเป็นวาเอกสารลายแทงท้องแห้งเป็นหมาชำรุดไหมมีซ่อมไหมอย่างเงี้ยกล้องตัวนี้มันจะเจาะลึกมากนะฮะ แต่ก็ต้องเป็นอีกอะไม่ใช่ว่าคนไม่เป็นใช้กล้องดีก็ซื้อพระเก๊ได้ สวยยังไงรูปแบบทรงแบบไม่มีกระเทาะหน้าตาสมบูรณ์คือเป็นพระที่สมบูรณ์เนี่ยความสวยงามเนี่ยมันแตกต่างกันราคาจะห่างกันมากยิ่งถ้าพระซ่อมกับพระชำรุดนะอย่างสมมติ100เนี่ยเหลือแค่ไม่ถึง 50% นะครับ นี่คือการเปรียบเทียบของสภาพพระแต่ละองค์ครับความสมบูรณ์แล้วก็ความสวยงาม วันหนึ่งออกจากบ้านเนี่ยถ้าได้ดูพระเนี่ยสุขมาก <laughs> คือไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นอาจจะไปดูนาฬิกาไปดูเพชรไปดูสาว แต่ว่าป๋องไม่ใช่ป๋องเข้าวัด <laughs> ผมเนี่ยจะชอบทำบุญบางคนก็ดูถูกเซียนมันต้องเหยียบเมฆแต่ผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของทุกคนที่อยากเล่นพระเครื่องสามารถปรึกษาผมได้ ผมให้ความกระจ่างได้วันเดียวจบทุกเรื่องถ้าเจอผม นี่คือสตอรี่ผมเลย